นี้เองอะดูเหมือนน้องๆจะแบบว่ายังไม่อยากดูเท่าไหร่ดังกว่านี้ได้ไหมคะ ขอดังกว่านี้ โอ้โห แสดงว่าอยากดูจริงๆน้องๆคะ พี่อะมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังช่วงนี้นะคะมีพวก ขบวนการช็อกเกอร์น้องๆรู้จักไหมคะ ใครรู้จักยกมือหน่อย โอ้โหแล้วบางคนที่ไม่ยกนี่คือไม่รู้จักใช่ไหมคะ อ่ะเนี่ยพี่ได้ข่าวมาว่ามันมาป่วนที่โรงเรียนของเราด้วยใครกลัวบ้าง หนูไม่กลัวมา คนนี้ไม่กลัวระวังนะคะระวังมันจะมาจับหนูนะลูกเออ ยังไงก็นะวันนี้แหละพวกพี่ก็จะมีการแสดงให้ดูแล้วก็ ต้องให้เด็กๆตั้งใจดูด้วยนะคะใครไม่ตั้งใจจะโดนพวกขบวนการช็อกเกอร์เนี่ยจับตัวไป เดี๋ยวนะคะไม่รู้มันปวดที่ไหนนะคะ อยู่ไหนคะ วิ่งไปไหนแล้วคะใครเห็นบ้าง อยู่ตรงไหน ตายแล้วเด็กๆระวังนะคะมันจะวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วค่ะ โอ้โห เอาแล้วโดนจับแล้วเห็นไหมโดนทำยังไงดีอะเด็กๆเราจะช่วยเพื่อนดีไหมคะ โอ้โห พี่ว่าไม่รู้ว่าตัวกิกกี้นี่จะสู้ได้หรือเปล่านะดูเด็กที่จับไปนี่ตัวใหญ่มากเลย เออ ใครโดนจับไปเราจะทำยังไงดีเด็กๆเราจะช่วยเพื่อนยังไงดีคะ จะช่วยเพื่อนยังไงคะ อะไรนะคะ ต้องเรียกมดแดงมาใช่ไหม พี่ว่าเราต้องเรียกพวกมดแดงออกมาช่วยกันเรียกมดแดงออกมาหน่อยเร็วพี่นับหนึ่งสองสามเราเรียกกันดังๆนะคะหนึ่งสองสาม เรียกอีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกครั้งหนึ่ง เรียกกันไปเรื่อยๆเฮ้เขามาแล้วค่ะ ตบมือให้เขาหน่อย โห ทำยังไงดี โอ้โหจะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหดูสิใครจะไปช่วยเขาได้บ้างเนี่ยโอ้โห อ่ะ ตายเลยเฮ้ยทำยังไงอ่ะ มดแดงไม่เห็นแก่เลยคนนี้ทำยังไงดีอ่ะ อ่ะ ทำยังไงคะ เรียกคนไหนมาอีกอะมดแดงคนนั้นตายไปแล้วนะ อะไรนะ
เหลืออยู่ในห้องอีกคนนึง
อย่างนั้นเราต้องเรียกเขาให้ดังกว่าเมื่อกี้นี้นะคะ เรียกเขาอีกครั้งหนึ่งพี่นับหนึ่งสองสามมันเรียกพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสาม เรียกเสียงแค่นี้เขาไม่ออกมาหรอกเรียกอีกครั้งหนึ่งค่ะเอาดังกว่าเดิม อีกครั้งหนึ่ง เอาเรียกไปเรื่อยๆเรียกไปเรื่อยๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้ คราวนี้จะสู้ได้หรือเปล่าเราต้องไปดูอีกทีนะคะ โอ้โหมดแดงคนแรกเราตายได้สบายมากเลย จะสู้ได้ไหมเนี่ย ดูเพื่อนๆเราไม่กลัวเลยนะคะไม่กลัวพวกกิกกี้เลยนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห สู้ได้ไหมเนี่ยกิกกี้ล้มแล้วกิกกี้ล้มแล้วเด็กๆ โอ้โห สู้ได้ไหมเนี่ยสู้ได้หรือเปล่า เด็กๆเพื่อนๆเราตอนนี้ตกอยู่ในอันตรายแล้วนะคะเราจะทำยังไงกันดีอะเด็กๆว่ายังไงนะคะ ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่พี่มดพี่มดแดงอะไรแล้วมันจะเป็นฮีโร่ในตำนานอะเด็กๆคนนี้เก่งมากแต่ว่าถ้าเราเรียกเขาเสียงแบบว่าเบามากๆเนี่ยเขาจะไม่ออกมานะคะต้องเรียกให้ดังกว่าเดิม ดังที่สุดเอาให้คอแตกไปเลยอ่ะพี่นับหนึ่งสองสามแล้วเรียกกันดังๆนะคะหนึ่งสองสาม ดังกว่านี้ได้ไหม เรียกเลยมดแดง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 ดังนี้โอ้โหมาแล้วขอบคุณ ทีนี้นะจะสู้ได้หรือเปล่า เอา เอาแล้วเอาแล้วเด็กๆเอาแล้ว เพื่อนๆเราดูไม่กลัวเลยนะคะ เอาแล้วเอาแล้วเด็กๆหนูไม่กลัวเลยเหรอลูก โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยทำยังไงดีเด็กๆ โอ้โหโดนต่อยรัวขนาดนี้ไม่รอดแน่ๆเลย โอ้โห ตายเถอะพี่ตายเถอะจริงๆเออ โอ้โหโอ้โห ตายเพียงแค่นิ้วสะกิดเท่านั้นนะคะ ตายและฮีโร่ของเราทำไมสู้ไม่ได้สักทีเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห หมาแปลกใจนะคะไม่เคยเห็น ทำยังไงดีเด็กๆโอ้โห เจอดอกสุดท้าย เอาแล้ว เหลือแค่ตัวเดียว เอาสู้ๆค่ะสู้ๆสู้ๆเอาขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว สู้สู้มดแดงสู้สู้มดแดงสู้สู้มดแดงสู้สู้ เย้ชนะแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อย เก่งไหมคะเด็กๆ เก่งไหมคะ เก่งมากไหม โอ้โห ใครอยากจับตัวเป็นๆนะคะมดแดงของเรา ไม่รู้ว่าวีไหนบ้างเนี่ย จับได้นะคะเขาไม่กัดนะคะทุกคนฉีดยาแล้วนะลูก อ่าลุกขึ้นมาค่ะ วันนี้พวกเราก็จบการแสดงแล้วนะคะ จากทีมงานฮีโร่จิตอาสานะคะแล้วก็ Yodrider ด้วย โอ้โห มีขอถ่ายรูปด้วยนะคะ เซเลบจริงๆ
ตบตบมือดังๆให้กับพี่ๆเราฮีโร่จิตอาสาเลยครับชอบไหมครับน้องๆชอบไหมครับ
โอ้โห
ชอบนะครับ พี่ๆจะแนะนำตัวไหมครับหรือว่าจะไว้ช่วงบ่าย
ยังไงดีคะ น่ากลัวไหมคะ เดี๋ยวเขาจะแปลงร่างกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
<laughs> เดี๋ยวให้เห็นหน้าโฉมหน้าที่แท้จริงรอไหมครับ
นะ
รอไหมครับตบมือให้กับพี่ยศของเราด้วยนะครับกลุ่มฮีโร่จิตอาสา
สวัสดีครับเด็กๆพี่ชื่อพี่ยศนะครับ วันนี้มาแสดงให้น้องดูแล้วก็ มาบริจาคสิ่งของให้น้องๆด้วย นะครับมีของเล่นมี อาหาร ตุ๊กตาต่างๆเสื้อผ้าต่างๆวันนี้กลุ่มพี่นะครับฮีโร่จิตอาสาเอามาบริจาคน้องๆด้วย วันนี้เป็นยังไงครับสุดยอดไหม ชอบไหม โอเค น่ารักมากๆเลยขอบคุณนะครับบ๊ายบา
ปรบมือด้วยครับปรบมือพี่พี่พี่ยังอยู่กับเรานะครับผม
ย ใครอยากจะมาจับมือกับมดแดงก็ได้เลยมาถ่ายรูปด้วยกันได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปด้วยนะครับ
อ่า
อย่าเพิ่งเก็บชุดนะครับ
โอเคครับ
ผมก็ชอบอะครับ อ่าน้องๆเดี๋ยวน้องๆตรงนี้นะครับขอความกรุณานั่งลงก่อนนะครับ เอ่อเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับเราจะเข้าสู่กิจกรรม ศิลปะนะครับ เดี๋ยวน้องๆยังได้ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวขอน้องๆนั่งลงนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวให้คุณครูเปียนะครับสอนศิลปะวันนี้นะครับ อ่าถ่ายรูปกันเสร็จก่อนนะครับ วันนี้เรามาจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับเราฮีโร่ มีไอ้มดแดงวีหนึ่งไม่รู้น้องๆเกิดไม่ทันแน่เลยนะครับ มดแดง วี สองนะครับแล้วก็มดแดง วี สามนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันเสร็จแล้วน้องๆทุกคนนะครับเด็กนักเรียนทั้งสี่โรงเรียนกรุณานั่งที่เดิมนะครับเราจะได้ดำเนินการกิจกรรมเรื่องของศิลปะต่อนะครับผม เลย
อ่าถ่ายรูปนะครับสักพักหนึ่งนะครับไม่เอ่อสักพักเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมสอนศิลปะเพื่อเพื่อจะแจกรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ให้ อ่ะให้ถ่ายรูป ให้ถ่ายรูปไม่เกินห้านาทีเนาะ
นะขอให้ให้เวลาห้านาทีนะเอ้าใครอยากถ่ายรูปห้านาทีเชิญเลยครับ
อ่า เยมาลื
แล้วเดี๋ยวก็มานั่งที่เดิมนะครับ
อสัก ผมไปถ่ายด้วยได้ไหมพี่เบียร์
ดีครับเราก็อยากถ่ายเหมือนกัน
ดูเขาทิ้งเราไปหมดเลยเดี๋ยวเรายืนพูดอยู่คนเดียว
นานๆฮีโร่นะครับฮีโร่แห่งความดีนะครับผู้พิทักษ์คุณธรรมจะมาสักครั้งนะครับก็เด็กๆก็แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังมาข้างนะฮะ
เนาะ นะครับ จริงๆแล้วอ่า จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อยู่นะครับ
เรามีนัยยะนะครับในเรื่องของการสอนเรื่องของความดีมีคุณธรรมนะครับ
ความดีครับ ให้ตังค์น้อง
นะครับไม่เกินห้าสักสองสามนาทีนะครับ
แต่ที่ดู เดี๋ยวถ้ามี ภารกิจนะฮะถ้ามีสิ่งที่ทำเต็มภารกิจที่เดิมนะครับ
ตอนนี้น้องๆเริ่มจะถ่ายเราแล้วนะครับเหมือนกับผู้ใหญ่ ไม่เป็นไรผมก็ยืนข้างผมข้างหลังพวกพี่ๆก็ได้นะ
เราทำเป็นถ่าย
ไม่ถ่าย อ่า
ครับ ผมก็นะครับช่วยถ่ายภาพเก็บไว้แล้วก็ความรู้สึกในใจเก็บไว้เพื่อไปเล่าต่อให้เพื่อนๆและคุณลุงคุณป้าฟัง
เอ๊ะได้ยินเสียงเพลงโดเรมอนมีโดเรมอนมาด้วยครับ
ร้องไงนะ
อะไรอะไร โอ้ลูกเบียร์ทำน่าเกลียดมาก นะครับเราสอนในเรื่องของความดีมีคุณธรรมน้องๆให้กับน้องๆได้สอดแทรกด้วยตัวการ์ตูนเหล่านี้นะครับอยากเป็นคนดีนะครับน้องๆครับ อยากเป็นเด็กดีไหมครับ
อ้าวหมดเวลาครับหมดเวลาถ่ายรูปนะครับ
เอาหมดเวลาถ่ายรูปสำหรับน้องๆแล้วนะครับ
นั่งเลยครับ ตามเข้าไปนะครับเอ่อ เอ่อจิตอาสาที่เตรียมของแจกนะครับจำได้ไหมใครเอ่ยใครที่ยกใครที่ยกกระดานจำได้ไหมครับใครที่ยกป้ายกระดานที่ผมเขียนเนี่ยสองคนเนี่ย
ขอจิตอาสาทั้งสองท่านนะครับผม
ที่วางไว้อะจิตอาสายกกระดานเนี่ย
น้องๆหันหน้าไปทาง ด้านโรงอาหารนะครับหันหน้าไปทางด้านโรงอาหารเหมือนเดิมนะครับ หันหน้าไปทางด้านโรงอาหาร
อ่าฮะ ได้แล้วครับเด็กๆไปนั่งก่อนครับผู้ใหญ่ถ่ายต่อนะฮะเด็กๆนั่งก่อนนะครับ
หลังจากนี้หลังจากนี้ภายในหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมสอนศิลปะ โดยคุณครูเปียนะครับแล้วก็ ถ้าคุณยศจะร่วมช่วยน้องๆในเรื่องของการสอนศิลปะก็ ขอให้เป็นฮีโร่ได้เลยนะครับ
เพราะว่าจะได้เห็นชัดนะครับ อ่าน้องๆหันไปดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นไม่สะดวกครับอ่าลำโพงกว่าได้ยินไหมได้ยินไหมอ่าเรากำลังสบายตบมือพัก
ได้ยินเสียงลุงนกหันมาคุณเปียเลยนะครับ ครับครับ
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ถือว่ายังไม่หลับนอน
หันหน้าไปทางคุณเปียนะครับไม่ต้องหันมองลุงนกแล้วนะ
อ่าวันนี้นะครับก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร ก็จะมีการสอนนะครับของเราว่าสอนเลย
หลังๆลูกดูนะครับมองไม่เห็น
ว่าเรารู้กันดีกว่านะครับ นะ
นะครับ
วันนี้วันนี้ลุงเปียจะพูดถึงเกี่ยวกับนะฮะ จุดกำเนิดของงานศิลปะและงานศิลปะทุกชนิดในโลกนี้นะครับมันเกิดจากอะไรรู้ป่ะครับ นะครับมันเกิดจากตรงนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับน้องๆใครตอบได้บ้าง ตอบเขาไม่หมดยังไม่ได้รางวัลเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าเอางี้ใครตอบว่าเส้น นะใครตอบภาษาอังกฤษเส้นคืออะไรนะภาษาอังกฤษเส้นเรียกว่าอะไรยกมือขึ้นครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรฮะยกมือขึ้น แล้วบอกว่าได้เลยครับมารางวัลไปเส้นภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรไม่มีใครใช่เลยเหรอ มามามาคนเดียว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  บอกดังๆด้วยจะได้อายเพื่อนเลย เส้นเส้นเรียกว่าอะไรครับภาษาอังกฤษ ลายถูกไหมครับ ถูกไหมถูกไหมถูกเอารางวัลไปเลยครับรางวัลไหม รางวัล รางวัลเล็กรางวัลเล็กๆรางวัลเล็กๆก่อนค่อยๆเออโอเคแค่นั้นก็ เอามาถ้าถูกได้รางวัลนะ ครับผม จะผมได้ไหมลาย อ่าได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรากำลังเข้าสู่งานเส้นนะครับวันนี้ที่ลุงเปียจะสอนก็คือว่านะครับคือเส้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรเส้นเกิดจากอะไรใครรู้บ้างเอาอีกครั้งหนึ่งเส้นเกิดจากอะไรใครรู้บ้าง อะไรครับ เส้นเกิดจากเชือกนั่งก่อนนะน้อง เส้นนะฮะเส้นตามที่ได้เรียนมานะแล้วก็เขาประมวลผลก็คือเส้นเกิดจากจุดนะฮะจุดนะครับหลายๆจุดนะครับ จุดนะครับ ที่เรียงร้อยนะครับในความยาวนะครับนะครับเป็นเส้นเส้นนี่ก็คือเหมือนกับเรากอไก่ที่มีใครใครเคยเรียนกอไก่ที่มีจุดๆบ้างกอไก่ขอไข่อันนี้นะครับเรารู้ได้เลยว่าเป็นกอไก่ขอไข่นะครับเกิดจากการนำสายตาของจุดก็คือเส้นนั่นเองมันเป็นจุดกำเนิดของเส้นนะครับ คราวนี้ เส้นนะครับฟังดีๆนะทุกคำทุกคำทุกคำที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับจะมีรางวัลอยู่ทุกคำเลยนะครับเส้นเกิดจากนะครับเส้นมีสองชนิดด้วยกันนะครับที่ก่อกำเนิดเส้นต่างๆอีกมากมายนะครับในโลกนี้มีแค่สองเส้นใครรู้บ้างเอ่ยใครรู้ไหมมีแค่สองเส้นนั่นเอง ฟังก่อนละกันฟังไว้ก่อน แล้วก็บางคนอาจจะเส้นมีสองชนิดคือนะครับ นะ stop ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวมันจะยาวไป
มีครับ เส้นนี้ครับ
กด stop ก่อน
มีสองเส้นเท่านั้นที่เกิดขึ้น